ณวัฒน์ซัดแรงเวทีมิสยูนิเวิร์สใครดูเท่ากับล้าหลังด้อยค่าตัวเอง กลายเป็นประเด็นดราม่าที่แฟนนางงามยังคงถกเถียงกันสนั่นโซเชียลนะครับหลังจากที่มีคนขุดคุยคำพูดในอดีตของคุณณวัฒน์ อิสรไกรศีลบอสใหญ่แห่งเวทีประกวดมิสแกรนด์ที่ได้พาดพิงถึงเวทีประกวดมิสยูนิเวิร์สมา rerun อีกครั้งบนโลกออนไลน์ซึ่งบอสณวัฒน์ได้ฟาดเวทีคู่แข่งที่ว่าขอโทษนะที่ตอนนี้ใครดูมิสยูนิเวิร์สเท่ากับเชยเท่ากับล้าหลังเท่ากับลดค่าตัวเองด้อยค่าตัวเองจะก้มลงกราบต้นไม้ที่ผุๆหรือคุณอยากจะกราบวิหารที่ยิ่งใหญ่เลือกเองถ้าคุณอยากจะกราบตอไม้จะไปไหนก็ไปผมบอกเลยนะถ้าใครดูยูนิเวิร์สเท่ากับลดศักดิ์ศรีตัวเองดูสภาพแต่ละคนที่ประกวดสิดูได้ที่ไหนไม่ไหวไม่เห็นจะมีคุณค่าอะไรเลยใกล้อวสานเต็มทีแล้วใครอยากจะเป็นเจ้าภาพก็เชิญคนที่เป็นเจ้าภาพได้ไม่ได้มีแค่เงินอย่างเดียวนะนอกจากนี้บอสณวัฒน์ได้ออกมาไลฟ์ฝากถึงเวทีมิสยูนิเวิร์สอีกครั้งนะครับโดยเผยว่าขอบคุณที่เอามา rerun อีกครั้งเป็นการตอกย้ำความจริงถ้ามันเชยมันไม่เจ๊งมันจะขายทำไมเล่าก็พูดเรื่องจริงทำไมจะพูดไม่ได้เขาเป็นคู่แข่งผมทำไมผมจะพูดไม่ได้ประกวดเอาอะไรกิจกรรมก็ไม่มีกราฟิกก็ใช้ของเดิมๆ 3-4 ปี 5 ปีไม่เคยเปลี่ยนเที่ยวก็ไม่ได้พาเที่ยวประกวดอะไรมิสยูสมัยโน้นมันเคยฟ้องผมปี 2013-2014 เรื่องจริงพูดเรื่องจริงทั้งนั้นเราก็อยู่แบบนี้ของเราดีกว่าเราพยายามไม่สนใจอะไรทุกคนด่าเราว่าเราแต่พอเราด่ากลับเอาไปตัดเป็นคลิปหาว่าเราไปด่าเขาแต่ลืมตัวว่ามาด่าเราก่อนตลกนะคนเรามันหลายมาตรฐานอันนี้ใช้กับคนนี้ได้แต่ใช้กับคนนี้ไม่ได้อย่าไปสนใจเลยสังคมมันไม่เจริญซึ่งจากคำพูดดังกล่าวนี้เองครับทำให้แฟนนางงามในโซเชียลเสียงแตกมีทั้งฝั่งที่เห็นด้วยกับณวัฒน์ก็พูดว่าใช่เบื่อแล้ว MU มันเลิกพัฒนาแล้วงานเงียบกริบกระแสไม่มีบอสณวัฒน์พูดถูกทุกอย่างรักมิสแกรนด์เป็นต้นด้านฝั่งที่ไม่เห็นด้วยกับบอสณวัฒน์ก็บอกว่าทำไมณวัฒน์พูดแบบนี้ถ้าเวทีตัวเองดีจริงๆไม่จำเป็นต้องไปด้อยค่าเวทีอื่นยิ่งพูดยิ่งทำให้ตัวเองดูแย่แต่ละเวทีก็มีคุณค่าเหมือนกันไม่จำเป็นต้องด้อยค่าคนอื่นหรือว่าเวทีอื่นเพื่อให้ตัวเองหรือเวทีตัวเองดูดีเพราะความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันเอาจริงๆนะแค่เวทีมิสแกรนด์กระแสมากกว่าเวทีอื่นก็ใช่ว่าเวทีนี้จะมีคุณค่ามากกว่าเวทีอื่นเวทีแกรนด์คือหาเงินเข้ากระเป๋าเข้าองค์กรแต่ยูนิเวิร์สเขาทำเพื่อสังคมเป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นอย่าไปด้อยค่าเวทีอื่นแค่เพราะเวทีตัวเองกระแสกำลังมาเพราะอิงฟ้าหากย้อนไปดูปีอื่นก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรเลยและปีนี้ก็มีกระแสเพราะเชอเอมแต่พอมงลงก็ไม่ได้มีกระแสอะไรทั้งนั้น